เพิ่น
แม่ลอนบอกว่าเบิ่งได้น้องผู้เดียวหนึ่งฮักแพงเอา มีพ่อบ่มีพ่อแล้วพ่อก็ตายปะแม่ลอนบอกนี่
เอาเนาะ
แม่ก็เริ่มเฒ่าลงนับมื้อนับมื้อเลย
อ้าวเราต้องเพิ่งเจ้าของได้แม่นบ่
แม่นหลานเพิ่งเจ้าของ
คือบอกเราแหล้วประตูหัวซำนั้นเฮาก็ไปขุดเฮ็ดเนาะเฮาก็สิบังคับเฮาบ่ต้องบังคับเอาเองก็ได้นะด้ามหลักสองหลัก คอยขุดไป
ขุดหลักเดียว
เล็กๆน้อยๆก็ได้ แล้วก็อืบเอาเนาะ อีหยังอีหยังก็ท่าให้แต่เพิ่นนี่มาเฮ็ดให้เฮ็ดให้นี่ แล้วมันสิเป็นคน บ่จักเฮ็ดจักเทื่อ
เราบ่เคยเฮ็ด
แล้วสิเป็นอันบ่เคยเฮ็ดบัดนี้สิเป็นอันเว้าแก้โตไปได้เลยบัดนี้ มันแนวนั้น โอเคพี่น้องเนาะมาต่ออีกคลิปพี่น้องเอ้ยยังอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน้องปูปลาเพิ่นคือเก่าน่ะเนาะโดยสบายดีน้องหลิงหลิงเนาะ มาเอารางวัลให้น้องหลิงหลิงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เอามา เนาะ ทางแม่ตู้บุญมีได้เนาะเพิ่นติดต่อทางเจ้านี่แหละวะ
โดย
ตะกี้ว่าผู้ใดสิเราเนาะแอดไป <laughs> บ่ต้าเข้าไปเบิ่งโอ้เนาะน้องหลิงหลิงว่าซั่น เพิ่นติดต่อทางเจ้าตลอดบ่
เพิ่นหากะติดต่อนี่
เพราะว่าบ่ต้าก็เป็นเทื่อแรกเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อตู้กับแม่ตู้เพิ่นหลายๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะให้ทางบ่ต้าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย ลงไป เฮือนเจ้าได้เทื่อนึงคือแม่เจ้าว่าวันเกิดน้องตุนุยบ่มื้อ
โดยแม่น
หอยจัดใหญ่แท้บ่เว้ย
ก็บ่ใหญ่พอดีกินนุ่งอุ่นอุ่นกินข้าวสามัคคี
เนาะ บ่เนาะ
โดย
ยันว่าจะมี ลาบเป็ดลาบไก่เนาะอยากไปเชิญได้บ่ตา <laughs> เอาบ่แล้วก็หาจับกล้องให้แน่ซั่น
โดยหนึ่งสอง
ฮะพี่น้องเอ้ย กาคลิป ตัวมอบเงินให้น้องปูปลาเพิ่นก็ห้อยเนาะเว้าหลายแน่พี่น้องเอ้ยอยากให้น้องเพิ่น สืบต่อเฮ็ดเองแบบว่าเพิ่งเจ้าของให้มันได้หลายๆนั่นแหละเพราะว่าน้องเพิ่นก็ใหญ่แล้วรุ่นราวคราวเดียวกับน้องหลิงๆแล้ว แบบว่าเฮาบ่อยากให้เพิ่นนี่แบบคิดยังเด็กน้อยอยู่มาหยังก็ยัง นู่นนี่นั่นที่นะบ่อยากให้มีข้ออ้างหลาย เพราะว่าถ้าเฮาอ้างหลายนู่นนี่นั่นมันสิเบิ่งในแบบมุมมองแบบบ่งามหั้นนะผู้เพิ่นเบิ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีให้เรียบร้อยหมดแล้วหั้นนะ ฮะเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากับบ่าวเวียดเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าก่อนเนาะ ถ้าน้องแววตาแล้วเข้าก่อน สิชวนเพิ่นมานำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นถามอยู่ ไปทางใดมื้อนี้ว่าซั่น ลงมาทางพี้แหละ แต่ว่ามันค่ำแล้วก็เลย เอ้า เป็นมื้อหน้าก่อน ให้แล้วข้าวแล้วน้ำก่อนจั่งบ่ฟ้าวว่าซั่น ว่ามาก็มีอยากเมือแต่เว็น อยากเมือขนข้าวพี่น้อง โอ้ยเนาะ แล้วเวียกแล้วงานก่อนว่าซั่น อ่ะ ขอบใจน้องหลิงๆ บัดวันเกิดน้องตุ้ยนุ้ยมื้อนี้ บัดเจ้าเด้ซะ มื้อใด ยัง
กายแล้ว
กายเลย
โดย
จัดเดือนก่อนๆ มาจัก
เดือน 8 วันที่ 14
เพิ่นก็อยู่กันสามคนแม่ลูก บัดแม่เจ้าออกแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดด่วนเนาะ
โดย
เท่าใดจ้ะน้องเฮ็ดบัตร
อันนี้เพิ่น หลานก็บ่ฮู้นำเพิ่น
บ่าวต้าก็เฮ็ดแต่ดนแล้วพี่น้อง เฮ็ดแต่คราวแต่กี้พุ้น คือว่า 5,000 บ่ 5,000 หรือประมาณนี้แหละ 5-6,000 นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบัตรนะ หรือว่า 3,000 บ่ ถ้าว่าบัตรบ่ด่วน บ่าวต้าก็จำบ่ได้แล้ว มันเหิงแล้ว ตั้งแต่ปี 2018 พี่น้องเนาะ นี่ก็ปี 2024 แล้ว ผ่านมาหลายปีเติบ <laughs> เจ้าผู้เป็นหมู่นำกันกับน้องปูปลา เอ้า สิบ่เว้าอ้อมค้อมหยังดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเฮ็ดแนวใดโทรศัพท์เพิ่น
มันตก
ฮ้ายเพิ่นอยู่ ห้วย ระวังเอาแนวใดว่าซั่น ของที่เฮาคิดว่าเฮานี่หาบ่ได้ด้วยตัวเองซี้นะ เฮาก็ฮักษาเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าฮ้าย บ่แม่นว่าเว้าใส่แบบว่าน้องเพิ่นใดพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าดูถูกจั่งซี้ แต่ว่าเว้าเพื่ออยากให้เพิ่นนี่คิดเนาะ บ่ว่าลางเทื่อบัดบ่มีผู้เว้าผู้บอกแน่ มันแฮ่งแล้วซี้นะ คือรถนี่แหละนะ มันสิควรบ่ซะแม่นบ่เนาะ
โดย
ถึงแม่นเอาขึ้นได้บ่ได้ก็บ่าวต้าว่า ป้า มันต้องมีล่ะหวา หมู่คู่แซวๆ อยู่เนาะ หามขึ้นไว้ แต่ให้บ่าวต้าหามขึ้นให้ บัดมื้อหน้าเด้ ถ้าสมมุติว่าซุมอ้ายบ่มาเด้นะ นี่แหละก็ อันนี้แหละจั่งว่าอยากให้เพิ่งเจ้าของให้มันหลายๆ เจ้าเป็นหมู่กันก็บอกแหน่เด้อ
โดย ก็บอกอยู่
เนาะ บ่ได้เว้าลับหลังลับหลิงนะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นก็เว้าเฉยเลย เพราะว่าต้นหมากพริกก็เห็นเป็นหมากแล้วซี้นะ จับสายน้ำไปหดมันแน่ว่าซั่น
มันเป็นหมากแล้วก็เด็ดมัน เข้าตู้
พวนเพียร อย่างว่าเฮาอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
หัวสิไค หัวสิไคก็เอาไปขายตลาดนัดน่ะ มันงาม หดน้ำหดในมันนี่นะ หมากกระแตบ หมากกะหยังนี่ หรือหมากถั่วแฮนี่ จุมเจ้าเอิ้นหมากถั่วแฮน่ะ เฮ็ดเป็นธงไปกับหัวสิไคนั่น เขาตำเมี่ยงตำหยัง โอ้ย
เขามาขายดี แม่เฒ่าน้องส้มโอนี่ เราเอาหัวสิไคไปขาย เขาขายดีแล้ว
แม่น แม่เฒ่าน้องส้มโอ แล้วก็พ่อตู้น้องน้ำใสนั่น ขนาดได้แล้วดุได้ พ่อตู้น้องน้ำใสกับแม่ตู้น้องน้ำใสเนาะ
โดย
หัวสิไคนี่ ลาวเว้าสามสี่หัวนี่ 5,000 เลยเนาะ 5,000 10,000 บัดนี้กอใหญ่ๆ นะ เฮาหดน้ำหดหยังมัน โน่นนี่นั่นนี่
แม่ต้นมะฮุ่งร้านต้นม่วงร้านนั้นมันบ่ใหญ่ญ้อนว่างัวเข้าอัดประตูรั้วมันบ่ดีเขาเจ้าก็ได้กินหมากเลย แม่ร้านปลูก
มัน
แม่ร้านปลูกผักปลูกหญ้าเมี้ยนอ้อมเรือนเด็กน้อยเขาเหยียบอันนี้
เพราะว่าคือจั่งซี้แหละ สิตั๋วเพิ่นจั่งใดจะเว้าว่าตั๋วว่า สิหาข้อบ่ายเบี่ยงจั่งใด จะเว้าไฟฟ้าบ่มีก็เพิ่นเข้าให้แหละ
ดินเลาก็กว้างอยู่เดะ
น้ำบ่มี น้ำบ่มีเพิ่นก็เจาะใส่ไดให้เรียบร้อย แต่สิเว้า
ดินเลาจักตอน
ปลูก โอ้ยยังกว้างอยู่นะเราเฮ็ดอยู่ผู้เดียวแล้วซ้ำ สิเว้าโน่นนี่นั่นก็มันบ่คือบัดนี้มันเห็นอยู่นะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างตัวที่มันเกิดขึ้นได้นะอยากให้เฮ็ดซา เจ้าแล้วชวนเอาแนะนำเอาเนาะ เป็นช่าง สิ เฮาสิให้แต่ผู้ใหญ่เพิ่นใน นำเฮาตลอดนี่อ้ายเชื่อว่ามื้อใดมื้อหนึ่งนี่ เพิ่นก็สิบ่ช่วยเฮาแบบนี้ดอก อีหลี เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งคือกันเนาะ
โดยมีแต่แม่หลานบอกว่าเพิ่นผู้เฮาใหญ่แล้วลูกเอ้ย พึ่งพาตัวเองได้ มื้อใดมื้อหนึ่งแม่บ่อยู่นะ ไผสิบอกสิสอน แม่หลานก็บอกแบบนี้
คือบ่าวต้าคือกันแหละพี่น้องเนาะอีหลีถ้าว่าบ่ได้รับเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนี่แล้วก็กับบ่คิดใส่ว่าคือน้องคือนุ่งบ่เว้าได้เว้า <laughs> ยันแบบเนาะโอ้ยมาเลยเว้าใช่ได้ชัดจังซี่นะ นี่แบบว่าบ่อยากให้คิดว่าซั่นเนาะเพิ่นเว้าเนี่ยเพิ่นอยากให้ได้ดี เพิ่น
แม่หลานบอกว่าเบิ่งได้น้องผู้เดียวหนึ่งฮักแพงเอา มีพ่อบ่มีพ่อแล้วพ่อก็ตายปะแม่หลานบอกนี่
เอาเนาะ
แม่ก็เริ่มเฒ่าลงนับมื้อนับมื้อเลย
อ้าวเราต้องเพิ่งเจ้าของได้แม่นบ่
แม่นหลานยังพึ่งเจ้าของ
คือเว้าบอกเราแหล้วประตูหัวซำนั้นเฮาก็ไปขุดเฮ็ดเนาะเฮาก็สิบังคับเฮาบ่ต้องบังคับเอาเองก็ได้นะด้ามหลักสองหลัก คอยขุดไป
ขุดหลักเดียว
เล็กๆน้อยๆก็ได้ แล้วก็อืบเอาเนาะ อีหยังอีหยังก็ถ้าให้แต่เพิ่นนี่มาเฮ็ดให้เฮ็ดให้นี่ แล้วมันสิเป็นคน บ่จักเฮ็ดจักเทื่อ
เราบ่เคยเฮ็ด
แล้วสิเป็นอันบ่เคยเฮ็ดบัดนี้สิเป็นอันเว้าแก้โตไปได้เลยบัดนี้ มันแนวนั้น นี่แหละบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างบัดนี้เห็นมันเป็นผลเป็นหมากเป็นผลแหละ ดำเนินต่อนี่ก็ บ่ต้องสิเสียเวลาว่าสิรื้อใหม่ปลูกใหม่บ่ต้องเสียเวลาขนาดนั้นดอก เอาตัวที่มันเป็นหมากเป็นผลที่เลอะ มันไวกว่าและเฮาปลูกเพิ่มนี่บ่เสียหายเนาะแต่สิให้ทำลายตัวมันเป็นหมากแล้วนี่เสียหาย
แม่น ต้นมะเขียบต้นมะฮุ่งได้หลานขึ้นเต็มเดินเลย
หมากเสียบนี่2 ปี 3 ปีได้กินแล้วหมากเสียบ
แม่น
ต้นใหญ่นี่โอ้เป็นรถหมากเสียบ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດເມັດເສັດເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ແຖວນີ້
ເຮືອນກໍໄດ້
ບໍ່ໃຫ້ຕົວະເພິ່ນກໍໄດ້ ອັນນີ້ເພິ່ນເຫັນໝົດແລ້ວ ແຕ່ວ່າຮົ້ວນີ້ຍັງບໍ່ມີຈັກດ້ານເລີຍນີ້ ແມ່ນ ເຮົາຮັກສາບໍ່ກຸ້ມ.
ບໍ່ຕິໃຫ້ເພິ່ນບອກດອກ ຄັນຢາກໄດ້ຕົວໃດມັນຈົບມັນງາມ ເຮົາກໍເຮັດເອົາ.
ເວົ້າເອົາເນາະ ຊຸມເຈົ້າໝູ່ຄູ່ກັນນະ
ກໍບອກລາວຢູ່.
ມັນອັນນີ້ແຫຼະ ມັນເລີ່ມບໍ່ມີຜູ້ຢາກເບິ່ງເຮົາ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຜູ້ເຂົ້າມາໄດ໋. ອັນນີ້ເວົ້າຕົງໆໂລດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າວ່າມັນເບິດກະແສ ຫຼືວ່າບໍ່ມີຄົນຢາກເບິ່ງຢາກຊົມແລ້ວ ເຂົ້າມາກະມັນບໍ່ຄືເກົ່າແມ່ນບໍ່? ນອກຈາກວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຊ້ມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຈຳໃຊ້ມາກະຄືບ່າວຕ້າເວົ້າແຫຼະ ແຕ່ວ່າມາຜູ້ໜຶ່ງຜູ້ດຽວນີ້ກໍບໍ່ກ້າເຂົ້າເດ້. ຄື FC ເພິ່ນວ່າເຂົ້າໄປສ່ອງເບິ່ງແດ່ເດີ ໃນເຮືອນຈັ່ງຊີ້ ບໍ່ກ້າເຂົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າມີໝູ່ມີຄູ່ນູ້ນນີ້ນັ້ນຫຼາຍໆຄົນນະ ໃຄແດ່ເຮັດນຳກັນ. ຊິໃຫ້ບ່າວຕ້າຍ່າງລວບໆລຽບໆເຂົ້າໄປ ບໍ່ເຂົ້າໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາແຕ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກະສ່ວນຫຼາຍກັນຢູ່ແຖວທາງພຸ້ນໃຄແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືເຄີຍຮູ້ໆຜ່ານມາແຫຼະ ມັນມີເລື່ອງມີລາວກັນ. ນີ້ກະຈັ່ງໃດ ເອື້ອຍເພັນລາວກໍໄປເຮັດງານຢູ່ໃສກໍ ຫຼັກ ອັນຫຼັກ
ຫຼັກ 9.
ຫຼັກ 9 ເນາະ. ທິດໜຶ່ງບໍ່ລາວມາເທື່ອນັ້ນ?
ທິດໜຶ່ງບໍ່ ລາງເທື່ອກໍເປັນເດືອນລະ. ດົນໆເຫັນລາວເທື່ອ.
ນີ້ແຫຼະ
ຫຼານກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນໃສ ກໍເອົານ້ອງຢູ່ເຮືອນ ເຮັດວຽກຢູ່ເຮືອນ ເສົາອາທິດກໍຊັກເຄື່ອງ ລ້າງຖ້ວຍ ເຮັດກິນໃຫ້ນ້ອງ. ເອົານ້ອງ. ລາງເທື່ອກໍ
ເວົ້າ ຄືເຈົ້ານີ້ຍັງເວົ້າຕາມທີ່ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມີແມ່ເນາະ ຄອຍເວົ້າຄອຍບອກ ແລ້ວກະເຈົ້ານີ້ຊິເປັນເຮັດຢູ່ ຊິເປັນເຮັດກວ່າຢູ່
ເນາະ. ຫຼານເຮັດວຽກຕັ້ງແຕ່ 6 ປີ 7 ປີ 5 ປີ ຜູ້ຊັກເຄື່ອງເອງ.
ແລ້ວກະເລື່ອງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກະອ້າຍເຫັນແລ້ວເນາະ ເຈົ້ານີ້ ຖືວ່າໂອເຄ ຜ່ານຢູ່. ຄົນເຮົາມັນກໍເລີ່ມໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ແມ່ນຊິແບກໜັກໜາສາຫັດອີ່ຫຍັງເນາະ.
ເຮົາມັນບໍ່ຄືເຂົາ ເຂົານະເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ເຂົາມີພ້ອມພຽງ. ອັນນີ້ເຮົາຍັງຂາດໆເຂີນໆຢູ່.
ແມ່ນ ບໍ່ມີ ເຮົາຫຍັງກໍຊິວ່າເຮັດບໍ່ເປັນ ຫຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ຊິເປັນນິໄສເລີຍແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍຄຳວ່າບໍ່ໄດ້ນີ້ນັ້ນແຫຼະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍ ແນວເຮົາເວົ້າເລີຍ ມັນບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ ຫຼານໄດ້ເຮືອນດິນຊ່ຳນີ້ ຫຼານກໍຍັງດີໃຈແຫຼະ ແຕ່ເກົ່າຍັງຢູ່ຕູບນ້ອຍໆ ເມາະໆ ມັນເຮົາກໍສ້ອມແປງເອົາ ອັນນັ້ນ
ແລ້ວກໍມາ
ໄດ້ແໜ້ນໜາຊ່ຳນີ້ກໍດີໃຈແລ້ວ.
ຊື້ຊີ້ແລ້ວລົດຈັກ ໃຫ້ຄິດໃສ່ວ່າຕອນຍ່າງ ຄືບ່າວຕ້າເວົ້າ ແລະບອກນ້ອງປູປາ ຄິດວ່າຕອນຍ່າງ ບັດນີ້ເພິ່ນໄດ້ແລ້ວ ເຮັດແນວໃດກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ເອົາຂຶ້ນເຮືອນກໍເຮັດແນວໃດກໍໄດ້ ເຈົ້າຊິໄປໄວ້ໃສ ເຊື່ອງຢູ່ໃສ
ໃສ່ໂສ້ມ້ຽນ
ແບບໃດ ເພາະວ່າເງິນກະເພິ່ນໃຫ້ເຫຼືອຈົນເກີນນະເນາະ
ເພິ່ນໃຫ້ເຫຼືອໃຊ້.
ເພິ່ນໃຫ້ເຫຼືອໄວ້ໃຊ້ໄວ້ສອຍແຫຼະ. ບັດນີ້
ຫຼານກໍໂຮມມ້ຽນຢູ່ເງິນນະ ຍາມແມ່ຈຳເປັນ ແມ່ເປັນໄຂ້ເປັນໜາວ ນ້ອງເປັນໄຂ້ເປັນໜາວ.
ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນແນມບໍ່ເຫັນ ມັນບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນເນາະ. ແລ້ວກະເຮົາບໍ່ຕ້ອງຄິດແຄ່ວ່າ ມື້ໜ້າ ຫຼືວ່າມື້ນັ້ນມື້ນີ້ ເອົາໂຕທີ່ວ່າມັນເຫັນໂລດນະ ເຮັດຕອນດຽວນີ້ໂລດ ແຮ່ງດີ.
ເຮົາເຫັນຫຍັງເຮົາເຮັດໃສ່ ໂຕໃດມັນຈົບມັນງາມ.
ເຮັດໂລດເນາະ ຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້ແຮ່ງງ່າຍ ແບບບໍ່ມີຜູ້ເວົ້າ ບໍ່ມີຜູ້ຫຼາຍເລື່ອງຫຼາຍລາວເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາໃນນີ້ເຮົາກໍເຮັດໄປໂລດ ເຮົາຢູ່ຜູ້ດຽວແຮ່ງງ່າຍລະວ່າ. ຢູ່ຫຼາຍຄົນມັນອອກຄວາມຄິດຄວາມເຫັນຫຼາຍຢ່າງ ຜູ້ນັ້ນເວົ້ານັ້ນ ຜູ້ນີ້ເວົ້ານີ້ ຜູ້ນີ້ຢາກປູກນັ້ນ ຜູ້ນີ້ຢາກປູກນີ້ ຜູ້ນີ້ວ່າ ໂອ້ຍ ຢາກບ່ອນຫັ້ນບ່ອນນີ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ມັນອິດສະຫຼະແຫຼະ ເຮືອນເຈົ້າຂອງ ເດີ່ນເຈົ້າຂອງເວີຍເນາະ ແນວໃດມັນມີຢູ່ມີກິນກໍເຮັດແລ້ວ.
ແມ່ນ. ເຮົາກໍປູກຜັກປູກຫຍ້າມ້ຽນແຫຼະ ຍາມເຮົາບໍ່ມີແນວກິນກໍກິນຜັກກິນຫຍ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ບອກພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອາຫານບ້ານເຮົາ ແຈ່ວ ມີແຈ່ວ ມີປາແດກ ມີໄຂ່.
ຄືບ່າວຕ້າເວົ້າແຫຼະ ຜູ້ໃຫຍ່ທັກມາແຕ່ລະຄົນນີ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນໃຫ້ບ່າວຕ້າເວົ້າຫຼາຍຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນ <laughs> ຖ້າເວົ້າຫຼາຍຫຼາຍກໍມັນຄືໂພດຫັ້ນນະ. ວ່າບາງຄົນວ່າ ໂອ້ຍ ໄປເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນບໍ່ໄດ້ ນ້ອງເຂົາຍັງນ້ອຍຢູ່. ແຕ່ສຳລັບບ່າວຕ້າວ່າບໍ່ນ້ອຍແລ້ວຊ່ຳນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປແບກຫາມສາມລໍ້ອີ່ຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ເຮົາເຮັດໃນເຮືອນໃນຊານນຳບໍ່ນ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າພາຍໄດ້ແຫຼະ. ນ້ອງບ່າວຕ້ານີ້ວ່າຫຍັງ ໄຖຮອດນາພຸ້ນແຫຼະ.
ນາກໍຍັງໄຖນາ.
ແຕ່ວ່າຊ່ຳຊິເວົ້າວ່າປຽບທຽບວ່າຊັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນປຽບທຽບເນາະ ເວົ້າສູ່ກັນຟັງ.
ຫຼານກໍໄປຮັບຈ້າງໄຖນາຄືກັນເດ້.
ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບໃຈເຮົານີ້.
ແມ່ນ ເຮົາດີ້ນລົນ ເຮົາຕ້ອງດີ້ນລົນ ເຮົາມັນບໍ່ມີ ແມ່ເຮົາກໍເປັນແບບນີ້.
ແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ເວົ້າກໍໄດ້ວ່າຜູ້ຍິງ
ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍເຮັດໄດ້ເບິດ.
ຊ່ຳຈັກເຮັດນີ້ ອ້າຍເຊື່ອວ່າເຮັດໄດ້ໃດ໋.
ຫຼານຍັງກໍ່ເປັນເບິດເດ້ ອັນນີ້ເຮັດເປັນເບິດເດ້ນີ້.
ໄດ້
ເຮັດເປັນເບິດນີ້.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈຳແນກຄູ່ມື້ນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍເຈົ້າເຮັດຢູ່ບໍ່ ນ້ອງນຸ່ງນ້ອຍ ສາວໂຕກຽວ ສາວສຸກ
ເຫັນ
ສາວນ້ອງນຸ່ງນ້ອຍ ແລ້ວລາວກໍຜູ້ຍິງກັນ ລາວຕິດລົດໄຖກໍໄດ້ ໄຖນາກໍໄດ້ ເຮັດໄດ້ຄືຜູ້ຊາຍທຸກຢ່າງ. ນັ້ນແຫຼະ ໂຕລາວກໍນ້ອຍໆ.
ເຮືອນເຮົາມັນບໍ່ມີຜູ້ຊາຍ ເຮົາຕ້ອງສູ້.
ແມ່ນ ມັນຂຶ້ນຢູ່
ມັນບໍ່ມີເສົາຫຼັກ
ກັບໃຈເຮົານີ້ວ່າ ເຮົາຊິເຮັດມັນໄດ້ບໍ່ເນາະ. ຖ້າເຮົາຝຶກເຮັດມັນກໍໄດ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ຢ່າງດຽວກໍຄືຜະລິດເງິນເອງຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າດີ້ນລົນຫາເຮັດວຽກເຮັດງານ ໄດ້ວ່າຊັ້ນເນາະ. ຖ້າຜະລິດເປັນໃບເຈ້ຍຈວດໆໆລົງມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ <laughs> ເອົາເຫື່ອເອົາແຮງເຮົາແຫຼະສູ້ເອົາ.
ແມ່ນ. ຫຼານກໍຕອນນະ ແມ່ຫຼານພາໄປເຮັດວຽກຫຼັກ 6 ຢູ່ວັດນະ ໄປກໍ່ນະ ໃຫ້ເຂົານະ ຫຼານເຮັດເປັນເບິດ. ຫຼານໄດ້
ເອົາເຫື່ອເອົາແຮງເຮົາແຫຼະ
200,000 150,000.
คือบ่าวตาเว้าแหละ ต้นທຶນຊີວິດແຕ່ລະຄົນມັນບໍ່ຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເກີດມາມັນກໍບໍ່ໄດ້ສະໜຸກສະບາຍທຸກຄົນດອກ ແຕ່ວ່າ
ເຂົາຄົນເຂົາສະໜຸກສະບາຍນະ ພໍ່ແມ່ເຂົາມີພ້ອມພຽງ.
ເຮົາກໍຕ້ອງສູ້ເອົາແດ່.
ແມ່ນ ເຮົາຢາກໄດ້ແນວໃດເຮົາຕ້ອງສູ້ເອົາ ຫາເອົາ.
ສູ້ເອົານຳ.
ບໍ່ແມ່ນຊິອາໄສແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່. ຄືຜູ້ສົມມຸດວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ມີກະ ເຮົາກະດີ້ນລົນເອງແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຫາຄືກັນແຫຼະນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເພິ່ນຫາຄືກັນ ເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາກໍ
ເປັນຈັ່ງໃດຊະ ຄືເຫັນບ່າວຫວຽດລົງ ຄືວ່າເລື່ອງພໍ່ເລື່ອງຫຍັງໃຊ່ບໍ່? ພໍ່ໃໝ່ພໍ່ມິວມີໃຊ່ບໍ່ ພໍ່ໃໝ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ. ໃຜຈະຄືວ່າຢ້ານພໍ່ໃໝ່ພໍ່ຫຍັງ?
ມາຖາມ ບ່າວຕ້າລາວຖາມວ່າ ເຂົາຊິເອົາພໍ່ໃໝ່ ບ່າວຫວຽດນະ.
ໂອ້ ສົມມຸດວ່າມີພໍ່ໃໝ່.
ໂດຍ. ໂອ້ ຊິເອົາບໍ່ກໍບໍ່ເອົາ ຢ້ານເຂົາບໍ່ຮັກບໍ່ແພງນ້ອງຕົວເອງ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ ເອື້ອຍຈິດລາວກໍບໍ່ສົ່ງດອກ ເອື້ອຍຈິດລາວນະ. ໃຜຊະນີ້ ຈະໝ່ຳບໍ່ຜູ້ນີ້?
ຈິມมี่
ຈິມมี่
ບັກທ້າວກີ້
ວ່າເປັນຜູ້ບ່າວພຸ້ນແລ້ວເນາະ.
ກັບທ້າວເພັດ
ແລ້ວກໍຫຼານຕູ້ພັນເນາະ ຫຼານຕູ້ພັນ ນ້ອງຈັງອີກນັ້ນກໍເປັນຜູ້ບ່າວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົງມາ
ເຕ້ຍ
ຈົນຊິບໍ່ຈື່ຊຸມເພິ່ນລະ. ນີ້ແຫຼະ ເດັກນ້ອຍພວມຂຶ້ນໃໝ່ ພວມເປັນໄວລຸ້ນ ພວມແວງຊີ້ນະ ກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ ແຕ່ວ່າໃນກໍລະນີຄືນ້ອງປູປານີ້ ແບບວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນມີໃຫ້ເບິດແລ້ວ ມັນງ່າຍສຸດແຫຼະຊີ້ນະ.
ລາວໄດ້ສະບາຍສຸດ.
ມັນງ່າຍສຸດເລີຍນະ. ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າອ້າຍເວົ້າໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນວ່າອ້າຍເວົ້າແບບວ່າຫັກຫຼັງຊັງບ່ຽງໄດ໋ ເພາະວ່າມັນເບິ່ງຕົວຈິງ ແລ້ວກໍມັນກໍເຫັນເບິດແຫຼະຊີ້ນະ. ອ້າວ ຊິໃຫ້ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ.
<laughs>
ສິ່ງທີ່ອ້າຍວ່າມາມີຕົວໃດແດ່ ວ່າເວົ້າໃສ່ ນ້ຳສ້າງລາວກໍມີອີ່ຫຼີ ຫ້ອງນ້ຳລາວກໍມີອີ່ຫຼີ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກທີ່ມັນເປັນໝາກເປັນຜົນມັນກໍມີອີ່ຫຼີ ໄປພຸ້ມໄປຟ້າກໍມີອີ່ຫຼີ
ຂອງຫຼານນະເດ້ ຍັງບໍ່ທັນ
ກໍມີອີ່ຫຼີ ທໍ່ເຮົາບໍ່ແປງ ທໍ່ເຮົາບໍ່ເຮັດມັນຊື່ໆຫະ.
ມີແຕ່ມາຍາມໃດງົວເຂົ້າຍາມນັ້ນ.
ມັນແນວນັ້ນແລ້ວ ມັນກໍກິດກໍຫ້ຽນໄປແລ້ວ ມັນເປັນແນວນັ້ນເນາະ. ເພາະວ່າຄູ່ຄົນເນາະ ຖ້າເຮົາເຈົ້າຂອງເຮືອນນີ້ລະລະລະເລີງ ປ່ອຍປະລະເລີຍໄປ ແຮ່ງ ໂອ້ຍ ແຮ່ງໄດ້ໃຈແລ້ວເນາະ.
ໝູມາ ຫຼານນະບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໝູມາຫຼິ້ນນະ. ນັ້ນເຂົາຢ້ານຢຽບເຄື່ອງປູກແມ່ຫຼານ.
ເຮືອນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ລະຄົນມັນເຈົ້າຂອງເຮືອນເຮົານີ້ແຫຼະ ເປັນຜູ້ດູແລ ຜູ້ຄຸມ ເຮົາຊິ ໂອ້ຍເນາະ ເປັນຂອງລວມເບິດຄົນຫຼາຍມັນກໍບໍ່ໄດ້ ໝູ່ຄູ່ກໍຄືກັນ ເຮົາບໍ່ແມ່ນຊິວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ຟັງແຕ່ຜູ້ໃດເວົ້າຖືກໃຈ ຜູ້ໃດເວົ້າບໍ່ຖືກໃຈບໍ່ຟັງ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ຄືນ້ອງລິງໆນະ ເຫັນຢູ່ ນ້ອງລິງໆນະ ໂອເຄຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເວົ້າຫຼາຍບັດແຮງຍາວແຮງຍືດ ເພາະວ່າຖ້າໄປເວົ້າແລ້ວນີ້ແຫຼະ ຢາກສອນພື້ນ ຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈດອກເນາະ. ແມ່ເພິ່ນວ່າ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຄ່າບັດເຕີມເງິນວ່າຊັ້ນເນາະ ຄ່າບັດເຕີມເງິນນ້ອງລິງໆແດ່ 10 ດອນ ກະ 210,000 ເນາະ. ເພາະວ່າ 10 ຄູນ 21 ເພາະວ່າສົມມຸດວ່າ 100 ດອນໄດ້ຢູ່ 2 ລ້ານເອັດແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ 10 ດອນກໍໄດ້ຢູ່ 210,000.
ແມ່ນ.
ເນາະ ເອົາ
ຂອບໃຈ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຂອບໃຈພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ມອບເງິນໃຫ້ຫຼານ ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໃຫ້ພໍ່ຕູ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຂໍໃຫ້ແມ່ຕູ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ໃຫ້ຫຼານເທົ່າໃດກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນເທົ່ານັ້ນເດີ ພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ເອີຍ. ບ່າວຕ້າກໍຄືກັນເດີ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໂດຍ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ.
ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ດີໃຈນຳ. ເບິ່ງວັນເກີດນ້ອງຕີນຸ້ຍ ດຽວຊິເອົານ້ຳສົ້ມເດີ ຝາກລົງໄປນີ້ເພິ່ນແດ່ ເບິ່ງ ໂອ້ຍ ເວົ້າຫຍັງນ້ອງປູປາ ເວົ້າຫຍັງ? ຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດໃຫ້ໄດ້ເດີ.
ເພິ່ນຢູ່ນີ້ນະ.
ໂອ້ ມາແກ້ໂຕໄປເລີຍບໍ່ໄດ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເບິ່ງດູຊິແຊ່ຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິແນວໃດອັນນີ້?
ຫຍັງ?
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ເອົາແນວໃຫ້ແຊ່ເຢັນ ຂ້ອຍວ່າຢ້ານຮອດເຢັນນັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ມັນຊິເຢັນຊິຢັນກໍມີແຕ່ມັນຊິຮ້ອນນັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງຄັກແລ້ວ. ລົດໄປ 3-4 ມື້ຍັງບໍ່ໄດ້ລ້າງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ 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 ໂອເຄເນາະ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ສູ້ໆ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ມີຫຍັງກໍຮັກແພງເບິ່ງເອົາກັນລະເດີ.
ໂດຍ.
ນ້ອງປູປາເພິ່ນ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດຄືຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມີເວລານາທີກໍຄ່ຳມືດແລ້ວ ຄືຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບບ້ານກັບຊ່ອງກ່ອນເນາະ. ຂໍແຕ່ໄມ້ແຫຼະເນາະ ເວົ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ລືມໝົດໄມ້ບາດດຽວ. ທາງບ່າວຕ້າເອງກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈເນາະ ທາງພໍ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຕູ້ບຸນມີຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳໆລວຍໆເດີເນາະ. ເດີນທາງໄປມາທາງໃດຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ຂໍໃຫ້ຄຸນພະຄຸນເຈົ້າຄຸ້ມຄອງເນາະ ທີ່ໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈໃຫ້ທາງບ່າວຕ້າເປັນສະພານບຸນໃຫ້ໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະດີມຸກດີໃຈ ບ່າວຕ້າເອງກໍໄດ້ ຈັ່ງໃດກໍຫາກວ່າເນາະ ເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ເວົ້າຕົກບົກຜ່ອງຈັ່ງໃດກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ຳໄດ້ເວົ້າແລ້ວກໍມັນກໍຢາກລາມໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເວົ້າຍືດເວົ້າຍາວແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ບາຍບາຍ.